ดาวพระราหูนะครับจะทำการย้ายเรือนนะแล้วก็ย้ายเรือนในลักษณะย้ายเรือนยาวๆไม่ผิดเพี้ยนด้วยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะย้ายเรือนไปอยู่ในเรือนของลัคนาราศีมีนจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทีนี้นะครับก็อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะว่าพระราหูจะให้โทษหรือพระราหูจะให้คุณ เพราะว่าดาวพระราหูเองเนี่ยนะครับไม่ได้ให้โทษอย่างเดียวนะ พระราหูยังสามารถให้คุณในเรื่องของความโชคดีของความโชคลาภในการประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตอย่างรวดเร็วนะชีวิตสามารถพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีได้นะครับ รวมถึงว่าถ้าดีๆอยู่เนี่ยนะมันก็จะมัวเมามืดมนนะครับอ่ามันก็จะมีดาวอารมณ์ในลักษณะแบบนี้ด้วยแต่ละบุคคลนะแต่ละลัคนานะครับก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปลองมารับชมรับฟังกันในคลิปได้นะครับ ดาวพระราหูเนี่ยนะครับอ่าเป็นดาวดีนะในพื้นฐานเดิมของดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ ดาวพระราหูที่ว่าดีเนี่ยนะครับก็คือมาจากในเรือนของภพปัตตนินะครับของดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ถ้าชาวราศีสิงห์เนี่ยนะครับ ได้เจอเจอคนเยอะๆนะ ได้เจอเขาเรียกว่าอยู่ในหน่วยงานนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะครับที่ทำงานบริษัทเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะครับทำงานกลุ่มมหาลัยคนเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับมากมายหรือว่าโรงพยาบาลอะไรที่มันมีคนเยอะๆนะโรงงานอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวที่ให้คุณนะครับประโยชน์ดีๆเลยนะให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับดาวพระราหูเนี่ยนะ ต่อให้ดียังไงนะครับก็ต้องให้โทษด้วยนะไม่ใช่ว่าดีอย่างเดียวนะจะเห็นว่าพื้นฐานเดิมๆนะครับของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ ต้องทำงานอยู่เรื่อยๆนะทำงานไม่หยุดไม่หย่อนนะครับ มีความวุ่นวายอยู่ตลอดเวลานะ อายุมากแล้วยังไงก็แล้วแต่จะพักผ่อนเฉยๆก็ไม่ได้นะเดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่หยิบจับนู่นหยิบจับนี่อย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาให้ทำนะมันถือว่าจะเป็นเรื่องดีไงพระดาวพระราหูเนี่ยเป็นตัวแทนนะของเงามืดนะของความวุ่นวายนะครับเอาคำว่าเงามืดก่อน เงามืดนะไปอยู่ในเดือนปัตตนิใช่ไหม ในบางครั้งเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะ ถ้าไม่ทุกข์เรื่องคู่ก็ต้องมีคู่เยอะนะ ดูอย่างสิงโตตามธรรมชาตินะต้องคอยคุมฝูงเนี่ยนะ มี คู่เยอะแยะนะครับมากมายเนี่ยนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีถูกไหมแต่ถ้าว่า คู่เราก็ไปมีคนอื่นเยอะแยะด้วยเนี่ยนะมันก็ถือว่าเป็นความวุ่นวายด้วยนะเพราะเป็นดาวเงามืดอย่างเงี้ยไงนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีผสมกันมาอยู่เสมอเสมอแหละนะครับในเรือนชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีสิงห์ นี้ดาวพระราหูเนี่ยนะอย่างที่ว่านะมาจากเจ้าเรือนปัตตนิในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวพระราหูจะทำการย้ายเรือนนะจากเรือนอของภพสุภะนะครับมาอยู่ในเรือนของภพมรณะนะครับของดวงชะตา นะเราก็ต้องมองก่อนว่านะครับใครที่มีหุ้นส่วนนะเคยทำงานมาร่วมกันนะครับเคยมาลงทุนร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรต่างชาติต่างประเทศนะครับเคยมาทำงานร่วมกับบริษัทของเรานะ เคยเราเปิดร้านนะครับมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมกันทำนะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านผับบาร์เบียร์ไวน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ความบันเทิงสีสันอะไรต่างๆเริ่มแล้วนะก็จะกลายเป็นเริ่มแล้วว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะครับอาจจะเห็นว่า หุ้นส่วนต่างๆนะก็จะเริ่มถอยออกไปนะบางทีทำเทคโนโลยีก็ได้นะแปดหนึ่งนะความวุ่นวายนะครับเทคโนโลยีไฟฟ้าคอม อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ใครเคยมาทำงานร่วมกันก็จะเริ่มถอยห่างออกไปนะครับเคยมีหุ้นส่วน นะหุ้นส่วนก็จะเริ่มแบบ ตั้งตัวเองขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะครับรวมถึงเราเองด้วยนะอยากจะทำเองอยากจะลุยเดี่ยวไม่อยากจะไปวุ่นวายกับใครแล้วนะทำงานองค์กรทำงานบริษัทก็ไม่อยากจะไปวุ่นวายกับใครแล้วนะอยากจะหันกลับมาเปิดของตัวเองทำของตัวเองลุยของตัวเองแบบนี้ไงครับอ่าดังนั้นการที่ดาวพระราหูนะครับกำลังจะโคจรย้ายเรือนออกไปเรือนเรือนของมรณะเนี่ยนะครับต้องแปลความหมายแบบนี้นะว่าหุ้นส่วนกับเรานะครับอาจจะต้องแยกทางกันนะครับต้องแล้วเราก็กลับมาลุยงานเองได้นะไม่ใช่ว่าเขาออกไปแล้วเราอยู่ไม่ได้นะ อ่าเราสามารถอยู่ได้นะครับเพราะยังมีดาวอื่นๆนะนะที่โคจรเข้ามาถึงดวงชะตานะอ่านั่นเอง นี้พอดาวพระราหูย้ายเรือนออกไปนะครับเราจะเห็นว่าเรามีดาวพระเสาร์นะดาวพระเสาร์เล็งลัคนาอยู่นะในช่วงปัจจุบันนะครับ พระเสาร์นี่ก็ก่อเกิดความโทษทุกข์อยู่แล้วแหละนะอยู่ที่ไหนทุกข์ที่นั่นนะอยู่ในเรื่องของปัตตนิเนี่ยก็เป็นตัวเสริมเลยนะว่า มีเกณฑ์นะครับ ที่มีหุ้นส่วนอยู่จะแยกทางกันนะครับรวมถึงในเรื่องของความรักด้วยนะครับ ถ้าใครมีคู่ครองอยู่แล้วนะครับมีคนรักอยู่แล้วนะ ก็มีเกณฑ์แหละนะว่า บางครั้งคนรักของเรานะ มีโอกาสนะไปเรียนต่ออย่างนี้ก็ได้นะก็เป็นห่างกันสักสักช่วงเวลาหนึ่งนะไปเรียนต่อยังต่างประเทศนะถ้าเป็นวัยหนุ่มๆสาวๆ ไปทำงานนะบริษัทก็ส่งไปทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนอะไรอย่างนี้นะครับอ่ารวมถึงว่าอ่าเขานะเจ็บป่วยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นควรจะมีจังหวะห่างกันนะในช่วงจังหวะหนึ่งนะครับถ้าห่างกันไปในเรื่องของการศึกษาหรือไปทำงานเนี่ยนะเดี๋ยวก็โคจรกลับ คืนกลับมาได้นะอ่าไม่ต้องกังวลใจไปนะครับแต่ว่าถ้าในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับก็ต้องเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องอ่าหันกลับไปดูแลนะบางคนมีคู่นะมีครอบครัวอยู่กินกันมาช้านานนะพออายุมากๆเนี่ยร่างกายเขาเริ่มทรุดโทรมแล้วไงเป็นตัวบ่งบอกนะครับ เริ่มเจ็บป่วยนะเป็นโรคประจำอยู่แล้วก็จะมีอาการที่เป็นโรคประจำนั้นกำเริบเกิดขึ้นนะทำให้ว่าตัวเราเนี่ยนะสิงห์เนี่ยนะทุกข์ใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักนะครับบางทีไม่จำเป็นต้องทายไปในเรื่องของนอกใจอย่างเดียวนะทายไปในเรื่องของว่าเขาไปเจ็บป่วยแล้วต้องคอยดูแลเขานะ ถ้าดูแลไม่ดีก็อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีนะครับของความรักนะครับของคู่ครองคนรักนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยดูแลกันนะครับแล้วความรักก็จะกลับมาหวานชื่นได้นะในทางเรื่องของความเจ็บป่วยนะคนอายุเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวนะการที่ ราหูไปตกในเรื่องของมรณะเสาเหลือเสาองค์เดียวนะบางคนก็เรียกว่าสมมุติในกรณีว่ามี เรามีอาจจะมีตัวเลือกอะนะมีตัวเลือกหลายตัวเลือกนะครับก็จะเริ่มเลือกได้แล้ว นะ เริ่มเลือกได้แล้วว่าเออจะจะเลือกใครนะครับอ่าเพราะเพราะดาวที่ไม่ค่อยโอเคเนี่ยย้ายออกไปใช่ไหมเหลือเหลือดาวพระเสาร์ดวงเดียวนะก็เริ่มเลือกได้ว่าต้องได้คนที่มาช่วยเหลือกิจการการงานกันคนเราเลือกคนที่ต้องมาทำงานร่วมกัน นี่อย่างนี้นะทำงานหนักๆร่วมกันมาคอยช่วยเหลือแรงงานเราอะไรนะก็ทายดีไปนะครับ คนที่มีอำนาจก็ได้นะเหลือคนที่มีอำนาจบารมีไว้ใน ในตัวอะไรเงี้ยนะอ่าก็ถือว่าดีไปนะครับอ่าแต่ไงเนี่ยนะครับไงก็ต้องมีความทุกข์มาเป็นเนืองๆแหละนะเพราะเพราะดาวพระราหูท่านย้ายออกไปเหลือดาวพระเสาร์มาดวงเดียวที่เล็งลัคนาเข้ามานะอันนี้ต้องขอพูดถึงดาวพระเสาร์ด้วยนะครับ อ่านี่ดาวในอ่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับอ่าถามว่าเหลือเสาดวงเดียวที่เล็งลักเนี่ยจะเกิดความทุกข์อยู่แล้วนะทุกข์จากหลายๆอย่างนะรวมถึงความเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นกับดวงชะตาของตัวเราด้วยนะดังนั้นสิงห์เองเนี่ยนะนอกจากจะเวลานะอันนี้ต้องพูดเพราะว่า เดี๋ยวเราเห็นว่าเออดาวราหูไปมรณะเราผู้เราจะป่วยเราต้องไปดูแลเขาเต็มที่เต็มกำลังถูกไหม แต่เราเองก็จะป่วยเองด้วยนะครับไม่ใช่แค่คู่เราป่วยนะเราเองก็จะป่วยเองด้วยนะเขาเรียกป่วยทั้งทั้งคู่เลยอย่างเงี้ยนะอ่ามีความทุกข์ใจนะเช่นว่าเราไปดูแลเขามากๆร่างกายแล้วก็เสื่อมโทรมภูมิเราต่ำพอภูมิเราต่ำโรคภัยแล้วก็กลับมาเต็มเลยนะเพราะฉะนั้นต้องอ่าหันกลับมาดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่ไปให้คนอื่นเขาซะทั้งหมดนะสิงห์อ่ะนะ อ่าแล้วก็จะมีแต่เรื่องดีๆและ ทีนี้นะครับดาวพระราหูเนี่ยนะอ่าที่มาจากเรื่องของปัตตนิไปมรณะวินาศ ก็เรียกได้ว่านะครับ ใครคนโสดอยู่นะมีคนเข้ามานะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับระมัดระวังในเรื่องของ รักซ้อนอย่างเงี้ยนะครับ เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับสำหรับชาวสิงห์แต่ข้อดีนะครับที่ดาวมาเดินมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะแล้วกันนะครับที่จะต้องลุยงานหนักนะทำงานแบบไม่ลืมหูลืมตา และมันจะก่อเกิดความเจริญเกิดขึ้นไงนะครับอย่างบางคนเนี่ยนะดาวแบบนี้นะครับก็กลายเป็นว่า ทำงานนะเก็บเงินจนมั่งคั่งร่ำรวยปลูกบ้านเองนะครับสร้างบ้านเองนะซื้อที่ดินเองอย่างนี้นะครับโดยที่ไม่สนใจใครไม่ต้องไปหุ้นกับใครไม่ต้องไปร่วมกับใครนะหนักเต็มที่เต็มกำลังก่อร่างสร้างตัวจนก่อเกิดความมั่นคงนะมันมีความมั่นคงมันมีคำนี้ด้วยไงนะไม่ใช่มีแต่เรื่องเสียๆนะครับมีความมั่นคงในชะตาชีวิตอยากจะได้ที่บินที่ดินนะแปลงข้างๆที่เล็งมานานแล้วเดี๋ยวจะได้สมหวังสมใจนะครับ ออยากจะซื้อนะ ที่ดินมาทำสวนเกษตรมาเพิ่มเติมธุรกิจมาต่อเติมธุรกิจนะครับลุยงานหนักลุยงานเต็มที่แบบเนี้ยจะมั่งคั่งร่ำรวยนะครับไม่ต้องมามีดาวพระราหูมาให้มันสับสนวุ่นวายไม่ต้องมาตามจิกไม่ต้องมาตามง้ออะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเขาเรียกว่า ตัวเราเองดูแลตัวเราเองสร้างตัวเราเองนะครับแบบนี้เลยนะไม่ต้องมาปวดหัวแบบเดิมแล้วนะครับอ่าก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องดีในลักษณะแบบนี้ด้วยนะที่จะโคจรเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพระราหูย้ายเรือนออกไปนะครับเราก็ต้องแข็งแกร่งนะครับแล้วเราก็ต้องแบบหันมาดูแลตัวเองนะจนเกิดความร่ำรวยเป็นเศรษฐีอย่างเงี้ยนะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเขาอยากมี แล้วข้อดีอีกอย่างก็คือว่า เมื่อเรานะครับมีจุดหมายตั้งเป้าหมายนะในเรื่องงานเรื่องเงินนะเต็มที่เต็มแล้วเนี่ยนะ ไอ้ความวุ่นวายต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นไม่ว่าวุ่นวายเกี่ยวกับญาตินะบางที ญาติวุ่นวายนะมีญาติญาติพี่น้องนะบางทีฟ้องร้องกันนะเราก็ต้องเข้าไปเอี่ยวกับเขาด้วยนะครับเรื่องวุ่นวายเหล่านี้มันก็จบนะมันก็จบลงไปไง เรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับองค์กรนะ องค์กรที่เราทำอยู่หัวหน้ามีความวุ่นวายปวดหัวเดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันนะเปลี่ยนงานใหม่เปลี่ยนที่ใหม่นะ จนทำให้เราเจอที่ที่แบบอยู่ทำงานแล้วสุขใจนะทำงานเต็มที่เต็มกำลังเลยทำงานแล้วมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร่ำรวยกันไปเลยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกสิบเจ็ด นี้ครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางในชะตาชีวิตที่โปร่งใสขึ้นมีความสุขขึ้นและร่ำรวยกันทุกๆคนทั่วหน้าตลอดในระยะเวลาที่ดาวพระราหูทำการย้ายเรือนในครั้งนี้ด้วยเทอญ